สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะฝนก็กำลังทำที่เก็บพริกกับมะนาวนะคะ ฝนก็จะนำขวดพลาสติกมานะคะ แล้วก็จะนำมาเจาะให้เป็นรูแบบนี้นะคะ ทั้งบริเวณข้างขวดแล้วก็ก้นขวดพลาสติกนะคะ เพื่อที่ว่าถ้าเราเก็บแล้วนะคะ แล้วเวลาเราล้างนะคะ มันก็จะได้ไม่เกิดการสะสมของความชื้นนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อราขึ้นนะคะ เพราะว่าฝนก็ประสบว่าเวลาเราเราเก็บมาแล้วเนี่ย พริกทั้งพริกทั้งมะนาวอะค่ะ มันก็จะเกิดเชื้อราขึ้นนะคะ แล้วก็เราก็ใช้ไม่ทันด้วยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพาทุกๆคนไปเก็บพริกที่สวนของพ่อค่ะ อาเคยบอกว่าพ่อเป็นคนปลูกแล้ว ฝนก็ต้องเป็นคนเก็บผลผลิตนะคะ พริกขึ้นมาเยอะจนเรารู้สึกว่าเราต้องทำหน้าที่ในการเก็บแล้วนะคะ ไม่งั้นเขาก็จะตายที่ต้นนะคะ คือเราเจาะให้เป็นทางผ่านของน้ำนะคะ ได้นะคะ ที่ก้นขวด มันอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่าพลาสติกก็ใสด้วย มีการดึงเลเบลออกแล้วนะคะ ก็จะเห็นความเป็นช่องต่างๆชัดเจนขึ้นนะคะ ที่บริเวณข้างขวดแล้วก็ก้นขวดค่ะ เราไปเก็บพริกกันเลย ต้นมะเฟืองของพ่อนะคะ ก็จะเริ่มมีผลแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่จะเป็นดอกแครนะคะ จะเป็นดอกแครพันธุ์สีแดง จะเป็นดอกแครพันธุ์สีแดงนะคะ พื้นจะมีความแฉะหน่อย เพราะว่าพายุเข้าหลายวันเลยนะคะ พายุเข้าหลายวันเลย พายุก็จนถึงวันที่สิบสี่นะคะ ตอนนี้ก็คือไม่มีแดดเลย มีก็คือแบบว่าเบาบางมาก นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นพริกที่เราจะมาเก็บกันนะคะมันก็เริ่มที่จะแก่คาต้นแล้วนะคะ ไม่ได้มาเก็บเลย แต่ว่าตัวดอกนี้ก็แบบยังตัวดอกนี้ก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ เพราะอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะขึ้นมาเป็นพริกอีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเก็บก็ต้องเก็บให้เร็วนะคะ อ่ะ อันนี้หมดแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปเก็บขึ้นเต็มเลยนะคะ สีเขียวนี่ก็ต้องดูความว่องไวของสายตานะคะ พ่อเขาก็บอกเขาดีใจมากเลยที่เขาสามารถตอนตอนกิ่งได้สำเร็จนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะเขาก็โตเต็มที่แล้วก็มีต้นอ่อนนะคะโผล่มาตามข้อต่างๆนะคะ ไม่ร้อน อันนี้ก็คือเป็นปุ๋ยที่พ่อทำไว้นะคะ ฝนก็มาขอพ่อว่าพ่อทำเสร็จแล้วฝนขอปลูกต้นไม้นะ อันนั้นก็ด้านนั้นก็จะเป็นต้นมะลินะคะ ต่อไปเราไปเก็บมะนาวกันดีกว่าค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวจะอยู่แถบนู้นนะคะ แถบขวดอีกใบหนึ่งมาทำเป็นฝาปิดนะคะ หากมันยาวไปเราก็ตัดให้มันสั้นลงนะคะ นี้นะคะ แล้วเราก็จะ ประกบ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้ อันนี้คือขวดที่เราเจาะรูไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขวดที่เราทำมาทำเป็นฝาค่ะ เวลาที่เราเก็บในตู้เย็นมันก็จะได้ไม่หกนะคะ ก็จะได้แล้วค่ะ ที่เก็บ ที่เก็บมะนาวนั่นเอง เราไปเก็บมะนาวกันเลยค่ะ ชมต้นไม้ต้นอื่นๆด้วยนะคะ นี้พ่อเขาก็ตอนกิ่งไว้นะคะ พอมันได้เนื้อเยื่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตัดกิ่งมาแล้วก็เอาไปปักชำนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราจะมาเก็บมะนาวกันนะคะ เก็บมะนาว อ่า นี่เราเจอเหยื่อแล้วค่ะ เหยื่อต้นที่หนึ่งนะคะ นี่ มีมะนาวลูกที่หนึ่งค่ะ ก็เก็บลงไปเลยนะคะ เราก็ต้องมีการจับจับดูนะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ พ่อบอกว่าต้นนี้เป็นต้นดึกดำบรรพ์ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพ่อถึงตั้งว่าดึกดำบรรพ์นะคะ คือมาเก็บมะนาวนี่ต้องสายตาดีมากๆเลยนะ อืม ต้นนี้ยังไม่มีลูกไหนที่ใหญ่พอที่จะเก็บได้เลยค่ะ นี่เป็นพวงเลย ต้นนี้เป็นพวงเลยนะคะ เพราะว่ามันนิ่มมากๆ ก็ได้แล้วค่ะ นี่มะนาวนะคะ แล้วเราก็ ความจริงก็ยังเก็บได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าตัวฝาปิดเรามันมีขนาดสูงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราหั่นนะคะ เราก็สามารถเก็บไว้ในนี้ได้นะคะ มันก็จะไม่ขึ้นรานั่นเองนะคะพริกหายไปไหนหมด พ่อพ่อแอบเก็บมาก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวฝนจะถ่ายจากที่พ่อเก็บมาไว้นะคะ ถ่ายมาไว้ในขวดที่ฝนทำขึ้นนี้นะคะ เวลาที่เราจะนำไปใช้นะคะ เราก็แค่เปิดออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เราก็ได้ภาชนะนะคะ ที่ใช้บรรจุพริกกับบรรจุมะนาวนะคะ ให้เขาอยู่ในตู้เย็นได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะ ก็เป็นการลดพื้นที่ในตู้เย็นด้วย แต่ว่าคอนโดอาจจะต้องสูงนิดนึงนะคะ บ๊ายบาย